ผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery นะครับวันนี้เราสั่งผ่าน Grab ครับ พอดีเห็นโปรโมชั่นไอ้ด่วนของเขานะครับ ที่มี 14-15 นาทีว่า คูปองด่วนของเขานะครับ อันนี้คือสั่ง 150 ลด 50 บาท ก็เลยลองสั่งมาดูร้านนี้ชื่อว่าร้านกุ๊กปูดำนะครับ ถนนวิเศษกุล 11 นะครับเราสั่งผัดซีอิ๊วหมูนะครับ 50 นะคะ 10 บาท ผัดไทยหมูนะครับตำไทย 40 บาทเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียว 10 บาทครับ ทั้งหมดก็จ่ายไป100นะครับ อ่ะมาดูกันซิเป็นยังไง ตามเมนูสไตล์ Grab เลยครับ ไม่เยอะเลยครับ นิดหน่อยเองนะเนี่ยนิดนึง50 บาทนี่ถ้าได้ส่วนลดก็เฉลี่ยแล้ว33 บาทกว่านะครับ นะครับ ราคาเต็ม 50 บาทคงไม่ทานนะครับเนี่ยผัดไทยใส่หมูนะฮะผักมีอยู่ท่อนเดียวเนี่ยนะครับ ส้มตำไทย 40 บาทครับ โอ้โหมะละกอโลละ 7 บาทถึง 15 บาท ลูกนึงตำได้เป็นเกือบพันแล้วมั้งเนี่ย แค่นี้ครับ ข้าวเหนียว 10 บาทครับ นี่นะครับ ร้านนี้นะครับ คุณผู้ชมดูไว้นะครับ รับได้ก็สั่งนะครับ รับไม่ได้ก็สั่งแค่นี้ขนาดใช้ส่วนลดนะครับ ใช้ราคาจริง ใช้ราคาเต็มนี่คงจะโอเสียดายแย่เลย เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูว่าผ่านไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชม ร้านกุ๊กปูดำนะครับ ถึงจะน้อยนิดนึงแต่ว่าอาหารรสชาติดีครับ ผัดไทยรสชาติดีนะครับ รสชาติดีทีเดียว ผัดซีอิ๊วโอเคครับ รสชาติดีหมูมีอยู่ 1 3 4 5 ชิ้น 5 6 ชิ้นครับใช้ได้หมูชิ้นใหญ่ไม่บาง ส้มตำรสชาติดีครับ รสชาติดีสั่งเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ โอเคเลยรสชาติดี ถ้าไม่มีโปรโมชั่นส่วนลดก็นะครับ อย่างละ 50 บาท 50 บาท อันนี้ 40 บาท นี้ 10 บาท แต่ทั้งหมดนี้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จ 150 บาท เราใช้โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ ลด 50 บาทก็เหลือ100แล้วเราก็ได้ส่งฟรีเพราะเป็นสมาชิก Grab Unlimited นะครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวย ร้านไหนห่วยแล้วก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง ขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมนะครับ Rider Review สวัสดีครับ